สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมา งัดมันครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาลองเบิ่ง ต้นด่างๆสิครับ ว่าหัวจะเป็นแนวใดครับ ด่างเบิดต้น นี่ครับต้นหนึ่ง ใบหยิกๆด่างๆแนวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งหัวครับว่าจะเป็นจั่งใด กับต้นนี้ครับบ่ด่าง เดี๋ยวสิ งัดให้พี่น้องเบิ่งครับ มาลุ้นเบิ่งนำกันครับ ต้นด่างๆเนี่ยจะเป็นหัวบ่ครับ นี่ครับพี่น้องหัว เดี๋ยวเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ เดี๋ยว มาเบิ่ง ตัว ด่างก่อนครับพี่น้อง ตัวด่างครับเอาขึ้นมาแล้ว นี่ครับอีกต้นหนึ่ง ด่างก็เป็นหัวอยู่ครับ ต้นนี้ต้น ใบบ่ด่างครับ ก็เป็นหัวคือกันครับ แต่ว่า ต้นมีต้นเดียวครับ ต้นมีสองต้น บ่ต่างกันครับด่างกับบ่ด่าง ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ